วันนี้วันที่20มิถุนายน2568เป็นวันที่51ที่ข้าพเจ้าในเสริมสูทแก้วเขนขอถวายเสียงสวดสัทยายพรสสูตรพพะปริธฐรมาต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์โยบูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อและอัคระพจชระในบทสวดอย่างต่อเนื่องโดยเทินหนึ่งบทกา่าวพัตนรราตย อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคาวะบทธังภะคะวะตังอภิวาทีมีสวะขาโตภะคะวาตาธโมธมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสร้างคังนามามิสองบทบูชาพระพิธีพินาตอารหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังวาลีนิบุตโตคู่เนหิตรามโนธานิ m าร t i m i t a ส i s a t i mang pecchiия, y a x l ธั i h ั s o ัง e w ง o c i d Heavenly Spirit, ต a a a n t ั2 3 Geshe wakhe ิは chi-wang-ahang kuchh-tham s a n g k h ั n g า a r t h a f i qataabu chaahe mi 153. ั a m Glory to the また sangat s a p a s ค a a t 2ั7 n a ก h a n a t h a yang tam- wag pel 经 sotina sambu s u t h s m e n t a r a r s u a t a a c a t e a t a m a n g i d a sa s a n t o sa h a a k ka m o h k a t e a n k h a ทีปีท ah ha, um ah ัตทีจะข้าเมตรุวานาคาหานิเคหาวาทุมหิเคเตภูมมาจะยันตุเทวชรทวิสมียาขาคันทาบอนาคาติดทันตาสันติกิยังมมนิวจันนังสาธุมีสุนันตุธรรมัสวนาการอายมพันตาธรรมัสวนาการอายมพันตาธรรมัสวนาการอายมพันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุตรสาวไตสรคคมปาทาพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตูติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตูติยัมปีธรรมังสรณังคัจฉามิตูติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปีพุทธทางสรนนังขชามีตาติยัมปีธรรมวังสรนนังคชามีตาติยัมปีสร้างขังสรนนังขชามีหกบุวดสักกิริยาคาถานติเมสรนนังอัยังพุทธโทมสรนนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสวิเมโหตุสัปทานติเมสรนนังอัยังธรรมโมเมสรนนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสวิเมโหตุสัปทา นัตติเมสาระนังอันยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชนะาสติเมโหตุสปัทาะจิตบุตรติรัตนาปะมาณะคาถาพุทธังนเมรัตนาภูตาสรรดจิตตังธรรมนเมรัตนาภูตาวิสุทธิสาลังสังฆนเมรัตนาภูตาสุสีทัสติเอตังนเมติรัตนารัตนายาวังสมาสมมสวิตระวิเจโส วิเศษสภูตังอัญโยยานยูตังคูนายโยข้าวัสสะปวัตตังอสุมิแตยมหิปีตเทวะยะธาติทันเตเอกังวินาตัติรัสเซสัมมะสัมภเวนะโดโตเกกะธาจิจจเจเรนจัปปทาตุโกตังคมพีรายาวิสัยังอธิตุตเศทังวินยูหิปฏิตาเสนหิวิวิชัญญยารูปังโลกัมหิเกหิจิกตันจุปะระภานียัง เยสันจีสุตวิธิทังคุณายอากายตาญาณเมหิเอวาชรตาญาสุวิตรจัมปีสมุติปัสตังมนัสสิสุธาสัทานังปุญญาติกามนัสสมุติสัพุธาธานังทุค้าปมุจฉมุขขาดสัตนังขตานังปูชาเรหิสุสัตนังอภิบูเชเหนยยังนิพพานสักคียาสัตตังสัมมาสติตวะโสกิสัตตังสาหิอตุวขาดสุสติยัง ป่าเป็นิเตมิจารนังข้มเตมะตัสมะหิตังต be um, ีราตานังสารนังขะตัมหะรัตินีวังสารในสูนามัตสัมมาณูเชมาจาปิสัสตังสุปันตาจิตตาตัทธานุปาลิจาริยาะตัสธาระตาจัปุญเยนะตัดท <Simple S 2> <mí. S 1> ัสสุกัเตนะสุขีปเวโมเตเชนะตัสสะจสัทธปิสุวัติโหตุโยเจธาธรรมะวินญาหมีปามานะปูโต รคุตราพิสมยโยนิย่ได้ตัวผู้โชดคังตัดโซปนิสายาตายะอายามปิโหตุวัตถุทะเยปริจิตตสุปาทธาสุปาสาทกาโรแป <c oughs> ดนมการัสิทธิคาทาโยจักุมาโมหามราปรกาศโทซาบังอภุตสุขตวิมุตโตมารสาปาสาวินโมจะยันต ปาเปสีเค้มังชนตังวินเนยยังพูดทังวัันตังสีรสานามามีโรกัสานาัจจวินาจกัรจะาตันเตชะซาเตชะสิทธิโหตูสพันตาราชาวินาสเมนตุธรมโมชยโยวินาจตัดสาธุทศเสสีโรกัสาวิจุตมาคังนิยานิโกธรรม,มา,ารันธารี สัตตาบโหสติกาโรสุจินโนธรรมังวัตันตังสีดัสสะนะมามีโหหบาราทางอุปสัตถาทางตเทศสะเตชะสิทธิโหตุสัพพันตราชวินาสเมนตุสัทธรรมะเสนะสุกตานุโยโคลกัสสปุกเกเรจชะสตาสันตุสติสติกาโรจักรูจะสวะค้าจะธรรมังวิธิทางกาโรตีซังคังวัตันตังสีดัสสะนะมามีพุทธาระบุทางสมณจิตติจิงตันเตทะสะเตชะสิทธิโหตุสัพพันตราชวินาสเมนตุ ก้าวบทสุดนโมกัณฑะตานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมมิสีโนนโมอุตตมะธรรมัสสาสวะคเตสวะเตนิธะนโมมหากสังกัสสาปิวิสุตติเตติโนนโมโอมาตยารัตสารัตนาญาสัสสะทุกังนโมโอมากาติตัสสะทัสสะวัตถุตยัสสะปินโมกาลปภะเวนะวิชันตุอุปัฏฐวานโมการารุภาเวนะสวัตถิโหตุสัพพะทานโมการัสาเตชนะวิธิมิโมหิเตชาวา สิบบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวามีสูตังเอกังสมัยยังภะขาวสักเเคสุเวหาติกะปีวัสมิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเฮนะสัาธิงปัจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจารุกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปติตาหุนติภะขาวตังทัสนายาภิกขุสังขันจาตโคจตุนังสุธาสาธิกานังเทวานังเอตตาโหสียังโคภะขาวสักเเคสุเวหาติกะปีวัสมิงมหาวันี มหาตาปิกุสังเจนะสาธิงปัจ,จมาเตหิปิกุสเตหิสัพเพเหวาอาะอรหันเตหิทัสสิจดโรกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสนิปติตาหุ่นเทหะขบันตังทัสนายาปิกุสังกันจะยานุนามนย,ย,นยามปีเยนาภควาติโกสังกเมยยามะอุสั่งกมิตาวาภควาตสันติเกยปันเจคาธาปัเสยายมาที่หะตะขัตาเทวตาเสยยะธาปีนามะพราวา ปุริโสสัมมจิตังวาพาหังประชาเรยยาประซาที่ดังวาภาหังสมิเฉยยาเอวามีวาสุธาวาเซสุเทเวสุอันตาริตาภักขตัปะระโตปาตะหังสุอัตคโคกตาเทวตาภะกขมันตังอิพิวาติตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังตีตาโคเอกาเทวตาภักโตสันติเกอิมังคาทั้งอาภาสีมหาสมบูญปานสมิงเทวะขยาสมาคาตา อาฆ่าธรรมะอิมังธรรมะสสมาจังทักขีตาเยวะบริสังขันทีอัตขั้วพระเทวดาภะกดูตสันติเกอิมังคารังอภาสศีแตตาภิโควาสมาทางจูจิตังอุโนุชุมะกังสุสาราเทวานิท ta ta ah um ังกขยิทวาอินทิยานีรักขันธิปันติตาทีอัตขั้วพระเทวดาภะกดูตสันติเกอิมังคารังอภาสศีสิทวากีดังเจตวะปาริคังอินทากีดังโอหัตมาเมชาเดจดันติสุทาวยมาราจากภูมิตาสุทันตาสุสุนราคาที Atakuwa para ati wata apa koto santike imang karang apa si yeke ciputang sana ngkata si nati kemisanti apa puming apa ya manu sangte hangte waka yang beren santi tit atakuwa pakawa pikua man te si yepeye napi kabe tasa suruk kata tusu, te wata hasani pada tahun te tata katan tasa naya pikku sangkan cap yepe te pikabe anghe sung ngati sama sapu ta te sapi pakatanang nang e tarama wa เทวทาสันนิปริตาปวิสันติเทวทาสันนิปริตาอหิสุงเสยยะทาปีไมหังเอตารหิเยปิเตปิภเวปวิสันติอนัขตมันธนังระหัสตัวสัมมาสัมพุทธาเตสัปปิภวรังเอตารามเยว่าเทวทาสันนิปริตาปวิสันติเสยยะทาปีไมหังเอตารหิอจิคิสามีมิภเวเทวะแข่งนามามิกิตายิสามีมิภเวเทวะแข่งนามามิ เทสิสามีภิกเวเทวะแังนามามีทักษนัฐาซา,าตุกังมนาสิกโรธาภาสิสามีทีเอวัมพันติโคเตปิคูปะควาโตปัญจัสุสุงปะควาเอตัทโวชาสีโดกับม,มนุษย์กาซามียถาภูมาจายาสิตาเยสิตาคีริคภรังปัญญาตาสมาหิตาปูทูสีหะวะสันลีนาโรมะหังสาภิสัมปุโนโอทาตามานาซาสุทธาวินาสาม,มานาวีราอิโยปัจเตยตาาัตวา้านีกะปีรวัตเว อัตตวมัจจิสทาสวะเกสะสะเนตะเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาอภิกขะโวเตจะอัตถะมะกะรงสุตวะพุทธาสะสนังเตสัปปะระโยานังอุนัสสสะะตังอะเปเสตามตะคุงสหสสะสะสตะริงสตัเอกสหสสังอุนัสสสวะสะคุอะเปเกนะธมตะคุงทิสสภาพุทธาอหุงตัญจะสัังอะินญายะวะวะกิตวานาจักขุมาอัตมจิสทาสวเสเนตเทวกายาภิกันตาเวิชาภิกขโวเยโวหังกิิสิกิอนุปสโ ซาต้สหัสซาวยาค้าภุมมากาผีตวัตวะอิที่มันตัวชู้ติมันตวันนาวัตโตยาสัดสินโนโมธามานาอภิกรรมงูพีคู่นางสมิงิงวันนงจะสหัสซาเฮมาวตายค้าดันตะวันนิโนอีที่มันตัวชูติมันตวันนาวัตโตยาสัดสินโนโมธามานาอภิกรรมงูพีคู่นางสมิงิงวันนางสาต้าขีดาทิตย์สหัสซายาค้าดันตะวันนิโนอีที่มาตัวชูตีมันตัววันนาวันโตยาสัดสินโนโมธามานาอภิกรรมงูพีคู่นางสมิงทิงวันนาง อิจเจเตโซตัสหัตซายาคานาตวันนิโนอิที่มันตูชูตีมันตูวันนาว์ปตูยาสัดสโนโมทามานาอภิกกมงพีคูนางสมายทิงวันนางเวสซามิตตาปัญจสตายาคานาตวันนิโนอิที่มันตูชูตีมันตูวันนาวประตูยาสัสโนโมทามานาอภิกมงพีคูนางสมมยทิงวันนง กุมภิลโลราชากีโกเวปุราสานิเวสนังอีโยนังสตาสหัสสังยังข้า,าพุทาสติกุมภิโลราชกีโกโสภคาศวิติงวนังปุรีมันจาทิสังราชาทตาตโทป萨สติกันทัพพา,านังอธิปดีมาหาราชายาสัตส,สีโซปุตตาปีตัสสาปะหะวอินทามานามหาปาราอิติมันตโชูติมัน,นตุวันนาปโตยาสัตสโซซิโนโหทามานอาอภิกโมพีโูนางสตรีิงวนังทักขีน,นจาทิสังราชาวิรุณโหตัส菩萨สติ কুম্খান্থান ัง আ ธิ পতি মহারাজায় সৎসিসিসো পুত্রপিতৎসাপহোভয়িন্থামানা মহপরাইতি মতোশুতিমতো বন্নাবতোয়াসাসিনোমোTahoma মানা আপিকমৌ পিখু ন ัง সমেতি বন্ন ัง อาชีมันจาทิสังราชาวิรูปคปัสาสะสตินาคานังอธิปติมาหาราชายาสาสีโซปุตตาปีตัสสาพระหาวอินทาม,มานามหาภราอิทิมาตชูติมตโตวันนาะโตยญาสาสิโนโมทามานาอภิกระโมปีคูนางสมิติงวันัาง อุตารันจาทิสังราชากุเวโรธรรมส,สัติยาข้านังอธิปธิมหาราชายาสัส,สิโสปุตาปิดตัสสาปะหโวอินทาม,มานามหภาภราอิทิมันตูชูติมันตูว,วันนาวดูยาสัสิโนโมทามานาอาภิกมุภีคูน่นางสมิติงวานัง โอลีมาสังทิตาราโททักจินนาวิรุณะโคปัจชิเมนาวิรูปโคกุเวโลอุตรังติสังจตารตจมหาราชามัณตาเจตติสัตถันธรรมนาอัตถังสุวเนกาปิวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวัจจาดิทาสะทามายากูเกนตูเวเทนตูวิภูจาวิภูโตสหะ ยันทาโนกามาเศโตจากินนนมันทูนีมันทูจาปานาโทโอปามโยจาเทวสูโตจมาตรรกิจจัเซนโนจาาคันทัโพราโรราชาโนสาโพอาคูปัญจาสีโคเจวาติมพะโรสวัชชาเอเตจันเจจาราชาโนคัทบาชาราชูพีโมทามนาอภิกโมพีคู่นางเศรษฐินัวนางอาทาคูนาาสานอาคาเวสาาชาสกา Kamparacetara aku payakasahayatibi Yamudanathatharathacha aku nakayasasino Erawanomahanakusopakasamidinkwanang Ye nakaracisaha sarantitipadhica pagiwijakuu Vhayasate warajapatachitasyupanaititesanamang Apayatara nakaracinamasi subhanatokemakasipudto Sanhahi Wajahi b a n y a n t a n a k a s u p a n a s a r a p a k a u p c i t a s u c i t a อาตโรวัสวสเทเทัตเซตีอิติมนโตยาสัจสินโนการากัญชามหาปิสมาอสรุราธนาเวคาัสาเวปาจิติสุจิจตติจ่าหาโรโทโยบุจิสหะสัตราปริปุตตานังสพเพเวโรจานามักกาสัจวะปะริงเซนันงราหูกุตภากรรมูเชวีโอธานีผัดทันเตีพีกู้นางสมิงว,นงวันังอาโปจัตถวาปฏิจัตถโชวาโยตถาคัมมุวัดุณาวัดุณาเทวาสโมจจจัจจสังหะ เมตตาคุณาคาริกาอากูเทวายัสสิโนอาเสธิทัสสทากายาสัพเพนัตวันนิโนอิทิมัตัวชูติมตัววันนาวโตุยาสสิโนโมทามานาอภิกขมุงปีกูนังสัมพิธิวะนังเวียนทูจาเทวาสาริจะจะมาจตุเวจะมาจันทสุปาริสาเทวาจันทมาคูปรากิตาสุลสุปาริสาเทวาสุรมาคูปรากิตาณขัตตานิปรากิตาวาอากูมันหวาหักา วาสุนังวาสุวสีโทสคุปปะคาปเรนเะโทัสเซธีทัสทะกายาสภีนันตวานิโนอิทิมัตโวชูติมันโตววันนาวัตัวยาสัสสีโนโอทามานาอภิกมงพีคู่นางสมิติงวรังอาทะคูสหภูเทวาชะราคิวาดิวาอริทกาเจโรราชชะอุปปาบุกัสสีโนวัลนะสหธรรมจะอาจิธาจะอเนชกาสุเลยยาดุจิธาอาคูอาคูวาสนิสีโนทัเซธีทัสทะกากายาสภีนันตวานิโน อีที่มันตัวชูธีมันตัวันเน่าตัวยาสัสิโนโมท่ามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิงจิงว่านางสมานามหาสมานามนุษย์มนุษย์ตมากิทาปุจิกาอากูอากูมโนปุจิกาท้ากูฮาริโยเทวายเธทโรสวสินโนปารคามหาปารคาอากูเทวายาสัสสิโนอาเซธีทัสสทากายาสัพีนตวันนิโนอิที่มันตัวชูธีมันตัววันเน่าตัวยาสัสินโนโมท่ามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิงจิงว่านาง สุกากรุณห้าอนาอาคูเวสัสหะโอทาตะไคห้าปาโมฆะอาคูเทวาวิจักขนาสัธามัตตาหารักชามิสกาจายัสิโนทารายังอาคาปุจโนโยชิซาวิวัสติทเสเททัสธากายาสัพเพนตวันิโนอิทิมันโตจูติมันโตวานนาวันโตยาสัสิโนโมทามานาอาภิกกมุงพีคู่นางสมิติงวันังเขมิดาดุสิตายามาการักาจายัสิโนสัมปิตะคารามาเชธาจติจามาสอาสวะ มัธิโนอาคูทาคูปะไดนีมีตาทาเซธีทาสทากายาสเพราตวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนามันตยาสัตสิโนโมธามานาอะิกมุงพีคู่นางสมิติงวันนางสัตเทเีเทวะีกายาสเพราตวันนิโน นันวันวะเยนาอาคันจุงเยตยสิตาสหอบุตาธีมัาขีรังโอคัตินาสมังทักขีโมคัตันังนาคังจันทังอสิตาสิตังสุปรามาปรามาตัวจ่าปุตติติมัโตสหสั้นนังกุมารโอตินสูจ่าสุภค้าสมิติงวันังสัตพัมม่าโรกนังพัมมหาทาตทิติอุปาปโนชูติมัโตวิสมากาโมยัสสิโสทัทธิตาอิสระอากูปัญเจกตวติโนเตสั้นจามัสตโตอาคาหะติโตปะริวาริโตเจจ่าสัพีอภิกันเตสินธีทวีสุภรมเก

เจะตามคารงสุตวาพุทธาศาสนังวีตาราเคหิปักกามงในสรามติอินเสยุงสพเพวิสังฆามาพยาติตายาสัสสินโนมวัติสหพูเตหิสัพพกาเตชะเนสุตาตีสบิดบุตรสวดมังคาสุตังอาศิวนาจะภาระนังปาติตานัาจะเสวนาปูชาจะปูชะนียานังเอตัมังคาุตมังปฏิรูปะไดเสวะโสจะปูเพกาเกตันยุตตาเอตัสมันตติทิจะเอตัมังคาุตมัง ทาหูสัจจา10ปัญจวินัยโยจสุคิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังอุป t ารสสังคโอะอนากูราจกัมมันตาเอตมังคฤตตมังทานัญจะธรรมวจยานัญจะสังโอาวชานิกมานิเอตมังคตตมังอรตวรตปาปามัปนาจสัญญโมอัปปมาโทจธรรมเมสุเอตมังคตตมังารโวจริวาโตจสุติกะเตนจุตา การนะธรรมะสวรรค์เอตมังคณุตตมังขันติจัสมวาจะสตาสวรรนาจะทัาสนังการนะธรรมะสากจัเอตมังคณุตตมังตภูจะภามะจัรยันจะอริยสัจนะทัสสนังนิพพานาจักริยาจะเอตมังคณุตตมังพุทัสสารกฐามีหีจิตังยัตถะกัมปติอโสกังวิดชังเคมังเอตมังคณุตตมังเอตาทิสาณิกตวาสัพพะตมังดัชิตาสภาสูทิิงขัดฉันติตันเตสังมังคมุตตมันติ 12บทสรัตนปริตยังกินจีวีทางอิถาวาหูรังวาสักเกสุวายังรัตนังปณีตังนโณสมังอทิตทาคาเนะอิธัมพีโพเถรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจนะสวติโหตุะยังวราคังอมตังปณีตังะสัสมนาสิสมาหิโตนะเตนะธมเธมติกินจอิธัมธมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจนะสวติโหตุ ยภูธาเสรษฐุปนวินาจิสุจิงสมาธิรันตเรนามาหูสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิธรรมปีธรรมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจินะสุวัติโหตุเยปุขะระอัฏฐสตังปัสสัทธาจตระเอตานิยุขานิห้นตีตทักกินนะสุขาตัสสาสวกาเอเตสุธินัมหภาลาณีอิธรรมปีสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจินะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัาซาทมเฮนะนิกามิโนโคธรรมสาสนามเฮเตปฏิปตาอมตังวิไคหะาราชามุธานิปุติงปุชฌมนาอิธรรมปีสร้างเครัะตรนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขี้นปุรารังนวันติสัมภวังวิรัตตาจิเกปวิสังมิงเตขีนะปีชาอวิรุณหิชันทานิพปันติทิรายะทายัมปะฏิโปอิธรรมปีสร้างเครัะตรนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวัตตาหาเวชิตังเซโยอยาจะยังอัตราประชาอัตตาทานทัศสาโพทัศสานิจังสัญญาจาริโนเนวะเทโรคันธโพรบารโรสหวาพมุนาชิตังอปาชิตังกิริยญาธารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกียรติสูตรภาศีตามีทางเทนาภควตาชนะตาปัสตาอารหัตาสัมมาสัมปเทนะเอธะตุมเฮมาอนุสเวนะมาปรมามายายามาอิติกกริยายามา อิตากสัมปทานีนามาตักะเหตมานายะคะเหนะมาอากาปริวัตตะเกนะมาทิฏฐินิชฌันขัตตันติยามาปะายะมาสมโนโนครยะาตุเม เห้อัตนาชานยยถาอิเมธมาอกุสลาอิเมธมาสาวัตชาอิเมธมาวิจุขระอิตาอิเมธมาสมัตตาสมะทินาอหิตายาทุขายาสังวัตติีอัตตุเมเให้ปเฉยหายาถาญาถาตุมใหอัตนาวายชาญาอิเมธมากุสลาอิเมธมาอาราวัตชาอิเมธมาวิจูปสัทธาอิเมธมาสมัตตาสมะทินาหิตายาสุขายาสังวัตตันตี อัฏฐุเมเหอุปสัมปชะวิไหเรยาธาตีสิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีมาบัปปามายุงชัรุปนิตัสานาสันติตานาเอตังพระยมันิเปริกามโนปุญญาิกริยาสาสุขาวะหานิอุปนิยติชีบัปปามายังชัรุปนิตัสานาสันติตานาเอตังพระยมันิเปริกามโนโลกามิสังปสิสัตติเปโขโยธากายนาสังวัตโมอาจารหาอุทาเจตสา ตังกัสสาเปตัสสาสุขยะโหตียังชีวะมโนปการติปุนยังธรรมโหเวรคติธรรมาจาริงธรรมสุจินโนสุมาหะหะติเอกสาริสังโซธรรมเมสุจินเน ตุนกติขาชัตติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาญปัสสติอธานิปินติทุกขีเอสามะโควิสุทธิญาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาญปัสสติอธานิปินติทุกขีเอสามะโควิสุทธิญาสัพเพธรรมานัตตาติยถาปัญญาญปัสสติอธานิปินติทุกขีเอสามะโควิสุทธิญาสิบหกบุตรศรันนักชาโดอปันักชาณเมเก tutiyang ahu k a k ก k a e taat k a n d ะ y a k metawitang kan h a y ป apan ั a k ะห n g p a h u n ั we s น d a n a n g yanti bhavatari vanamica arama d h น k h a cetayani manusapayatachita nietangko sadanang kemang nietang sadanamutamang nietang s า d a n a m a k a m m a sabhatukaa pabudyati yo caabutan caatamman caasamkan caat sadanang gato cattari aya saccani samad pacayapasati t u k a n s u p a a n g t u k a s a a a t i k a m a n g รเรีเยนจจะทั้งที่กลางทุกขุปสมาะคามีทังเอทังโคสระนังเขมังเอตังสะมุตตะมังเอตังสะดมมาคัมมะสภาทุขาะมุจติสิบเจ็ดบุสวดพระเทกาตคาถาปฏิตังนานวะขเมญานาะปฏิกังเขอานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยาธาตีตามปาหีนันตังอาปาดัดตันจะอานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นรับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึง ปัจจุปนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตงวิธรรมานุโพหาเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเง้นไม่คอนแคนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจะเดินธรรมนั้นเนื่งให้ปุรุโปรงเถิดอาชีวะกิตะมาต๊ปังโกชยาธรรมะรังสูเวพึงทำความเพียนเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตาในวันพรุ่งนัหิโนสังคนา,านเตนะมหาเซนะปัจจุนาเพราะว่าความเพลี่ยนกับวัจจุรากูมีเสียญอย่างนั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารีมาตาปิงอโหราตามตันตีทางตังเวพาเทกะรัตโตติสตุอจิกเตโมนีที่พระมมนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่าผู้มีเดชจงเจริญด้วยประการชนีแล่สิสสบ,บุสดบุตฏอภินาปจเวขาปาทาชดาธรรมโมหิชนังอาตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมราจะลวงคนความแก่ไปไม่ได้ พระยาที่ทำโม,มหิพระยาทิงอาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพน้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้พระรามโม,มหิพระนางอาติโตเราม,มีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิยีพิยหิมานาเปหินานาภาโววินาาภาโวรเราจะระเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมสโกหิกัมามทายาโทกัมโมยนีกัมะมพันโทกัมะมปฏิสารนโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริษามีกันได้อย่างว่าประกังว่าตัสสะทายาโทพวิสซามีเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องแับของกรรมนั้นสืบไปเอวังอามิหิอภินังปัจเบกิตพังเราทั้งหลายก็พิจอย่างนี้ทุกวันทุกวันเดินสมการบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถา ถูกขปัตตาจะนนิถูกข่าพยาปัตตาจะนนิพยาโซกัปัตตาจะนนิโซกาโหตูสับเพปีปานิโนอเอตาวตาจะอัมเหหิสัพปตงพังปูนยาสัมพตังสับเพเทว,วานุโมทันตูสัมพจิทธิยาทานังทระันตูสัตถายาซีรังดักขันตุสัพพตาภาปนาพีราตาโหตูขาจันตุเทวทาตาคตา สพัพเพุทาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระดังหันตานันจะติเชนารักข้าพันธามิสัพพะสู้ยี่สิบบุตรสวดเทวตาปฏิานานคาถาท่า,ทานธรรมยังปฏิานาคาถาโยปนามาเซยาเทวตาสันติวิหาราวาสินี ผู้เปคารีพอที่คารีตาหิงตาหิงตาธรรมมาธาเรณะพระวันตูผู้ชิตาโสทิ้งการนติทวิหะรมันทะเรเทราจมัชานวกาจารพิขาวซารามิกาธาราปฏิอุปัสสกาขามาจเทสานิขามาจิสระสปานาภูตาสีตาพระวันตูเตชาราภูชาเยปิจารันตะรรมภาวะสังเสถชาตาอภิวาจกาติกานิยาในการธรรมบรังอวิติติสัพเพปีทุกขสักกรนตุสร้างขายัง ถ้าจุติรังสตังทำมังทับสัตรรมัทราจักปูขราสร้างโคโหตุสมาโควะอัทธายจิตายาจาอัมเหรักขตุสัตธรรมโมสัพพีธรรมมาจาริโนวุฒิงสปุปปายามะธรรมมอริยปะเบติเตยิสบเอ็ดุสวดสัพติปานาคธาท่านทำรมยัติฏิทานาคาถ้าอยู่กนามาเสน ปูยาสีธานีกาตัสยันดานีกาตานิเมเดชะจะภยินโหตุตสัตตานันตาปนามากาเยปิยาคูนาวันตาจะไม่หังมาทาปิตาทโยทิฐาเมจาตติทิตาวาอันเยมาจตเวดิโนสัตตาทิทันติโรกาสมิงเตปุมาจัจจุริกาปัญเจกตุโวการาสร้างสรันตาภาวะภเวยาทังเกปฏิตานมีอนุโมทันตุเตสยังเยจีมังนัประชานติเทวาทีสร้างนเวทยุง มายาธินนาะปุญญาณังอรโมทานาเฮตุนสา,สาสัพเพสัตตาสัทธาหตุอเวลาสุขาชีวินเขมมาปัทนันตจัปปะอนตุเตสะสาชิตังมังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีคันห้าและคันหนึ่งและคันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโม,มทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอความอานิสของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอิสวงใ้การบูชาพระนัตนาตรายัยด้วยการสักยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปดิฐ์พระคาถาเหล่านีนนน้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทวดพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสัสษามนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพายดีพินาศโดยมุทิตสมเด็จพยานาสงวนวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคตแล้ววัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าครอบครองอยู่ขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริและคำมงคลในประกาาต่างๆขอจงสาเร็จศักดิ์สิทธุทประการเถิสาธุ <c oughs> บุลคุลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญภาวนาอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพุทธบนญ้จงสื่งถึงผู้มีจิตสธาร่วมสวดมนต์เจริญภาวนาทุกท่าน ตลอดจนบุคคลในลครอบครัวค้าพเจ้าและทีมแอมินที่ดูแลการสวดมนต์ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริเรื่องงานที่การงานชนะต่ออุคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมดุษฎนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในกวิปัสนากรรมฐานเกิดปยายาัญญาญาและเจรยายาิญดยายา้วย,ายาพุทธปัญชัยทั้งสี่คืออายุวรณะสุขอะอรเทินขอรวมโมนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน